53มา โอ้โห มาค่ำแล้ว นี่ โอ้โห35ตอนนี้ 8:11 นะขบวน555นะครับช้า164นะครับ64นาทีนะครับ164นาที ก็เลยวันนี้ก็เลยมาเช้านะครับ ก่อนออกแก่งคอยช้า300กว่านะครับพอออกแก่งคอยช้า164 100กว่า ไฟกระพริบมาแต่ไกลเลย ก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วก็เลยตื่นมาถ่ายสักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับ555นะครับมาแล้ว QSY ไม่ได้ดูนานมากขบวนนี้ ส่วนมากจะวิ่งกลางคืนนะครับ เขาไม่ค่อยช้ามาสักเท่าไหร่นี่นานๆจะช้ามาทีนะครับ วันนั้นช้ามาช่วง7 โมงก็ ไม่ได้ออกมาถ่ายนะวันนี้ก็เลยเอาสักหน่อยหนึ่ง ไฟกระพริบมาเลย ผมจะหันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมันหันไม่ได้ มาแล้วนะครับ วันนี้ขยับมาถ่ายไกลหน่อย โอ้โหไฟกระพริบมาแต่ไกลเลย เฮ้ยอ่ะ เอ้ย ต้องงี้ โอ้โห555นะครับ เฮ้ย โอ้โหตู้เหลืองนะครับ เสียงมันจะต่างกับ53เลยนะครับ53 54อ่ะเสียงจะต่างกันนะครับ53 54มันจะดูแน่นนะครับดูหนักกว่า มาแล้วครับ555นะครับกว่าจะถึงหนองคายเฮ้ยคันนี้ปลายทางอุดรนะครับเขาวิ่งถึงแค่อุดร ถึงอุดรน่าจะประมาณ เที่ยงนะครับ ตามหลัง415ไปเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ 11:35 นะขบวน 76 ช้า 38 นาทีนะวันนี้โอ้โห เมื่อเช้านี้ผมเห็นไม่ได้หลีก25นะครับ ไม่ได้หลีก25ไม่ได้หลีก133ด้วยนะครับ แล้วก็ขบวน55กับ415นี่ไม่แน่ใจนะว่าได้หลีกหรือเปล่า วันนี้75ก็ช้า38นะครับแล้วก็53ช้า120ประมาณ125นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้53น่าจะได้ถ่ายแค่ขามา76ไปแล้วครับ76เลยเขาจะใช้เวรพกลของ439นะครับที่ทำมาเมื่อวาน โอ้ย ไปแล้ว พอรอที่ทำ439มาจะทำ76กลับนะครับ โอ้ควันดำเลยนะครับความเร็ว100นะครับ คือมันเร่งมันไปเร็วกว่า รถ RHN เลยนะเนี่ย RHN มันไม่ไปเร็วแบบนี้นะ โอ้โห ควันดำปีวันนี้มาเร็วมากเกือบมาผมเกือบไม่เข้าไปดูแล้ว ตอนนี้บ่าย 2:17นะครับขบวน75ช้า28นะครับ28 28หรือ22นี่แหละดูเมื่อกี้จำไม่ได้ น่า28นะครับช้า28แหละเพราะว่าตอนแรกเขาช้า30กว่า ได้คืนมานิดนึงนะเวลา รถด่วน75นะครับ แล้วก็439แล้วก็553ตามหลังมานะครับตามกันมา ฝั่งทางหนองคายก็จะมี560นะครับ560ก็น่าจะมา6 โมงนู่นแหละเพราะว่า560วิ่งช้า เอ๊ะอะไรปิวว่อนอยู่นะ เสื้อเหรอนะ เสื้อใครน่ะ75ครับ เน่ โอ้โห ความเร็วร้อย ธงเอ้ยเสื้อใครไปห้อยไว้อย่างนั้นนะ แล้วรถวิ่งอย่างเร็ว อ๋อผมรู้แล้วไม่ใช่เสื้อเป็นผ้าม่านตู้แอร์ <laughs> ตู้แอร์เสียแน่นอนครับเปิด เห็นเปิดไอ้นั่นอะเปิดหน้าต่างนะครับโอ้โหเพิ่งเข้าไปดูรูปเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับตอนแรก แอร์เสียนะครับ ผ้าม่านนะผ้าม่านผ้าม่านปลิวว่อนออกนอกหน้าต่างเลย โอ้ถึงว่ารถช้านะครับแอร์เสียนะครับ เดี๋ยวไปจอดฉีดที่บัวใหญ่ดูจะคืนได้หรือเปล่า นะครับแอร์เสียเลย75เนี่ย ขาประจำ ตอนนี้ 4:25นะขบวน439ช้า10 นาทีนะครับ มาแล้วนะครับช้าเพราะหลีก76นะครับ หลีก76ก็เลยช้าเลยมี53ตามหลังมานะครับน่าจะมาถึง ประมาณ5 โมงกว่านะครับ ขากลับไม่น่าได้ดูนะเพราะว่าเมื่อวานก็มืดไปแล้ววันนี้ก็น่าจะ มืด กว่าเดิมเลย จอดไปอยู่รถนะครับ วันนี้ก็น่าจะมา2 คันนะ วันที่มา4 คันนะเขาจะมาวันพฤหัสนะครับ แล้วก็จะมีงานวันศุกร์ นะครับแล้วก็รถมาคืน เราก็เอารถ วันศุกร์แล้วก็ มีงานวันศุกร์เนาะแล้วก็วันเสาร์ก็เอาคืนนะครับ เอาไม่เปิดบีด มีคนอยู่นะครับ มีคนลงอยู่ ก็เลยจอดนาน การจะลงรถไฟนี่ต้องมายืนรอหน้าประตูนะ อย่านั่งที่เบาะแล้วก็ ลุกนะ รถจะจอดค่อยลุกนี่ไม่ได้นะ ต้องมายืนรอที่ตรงประตูเลย ออกมาแล้วครับ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ ฝน โปรยปลายลงมาเล็กน้อย เมื่อกี้ตอนแรกก็มีฝนตกลงมา หนักอยู่ แต่ก็ตกแป๊บเดียว โอ้เร่งมาเร็วมากนะ ฮ่า เฮ้ย1037ฝั่งช่างเครื่องนี่เป็นผคลนะครับผคล เปิดหวีดทักทายนะไปแล้วครับ ตอนนี้ 17:11 นาทีนะครับ ขบวน553ช้า120กว่านะครับ ประมาณนั้น100หรือประมาณ110นะครับ ไม่สิ มันน่าจะ100กว่าเองเนี่ย เพราะว่า ตามเวลามันถึง5 โมง เอ้ย 4 โมง 5 นาทีนะครับ553นะครับ554ไม่ได้ถ่ายนะครับ น่าจะมืดนะครับ560ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่า ถ้าไม่มืดก็เดี๋ยวออกมา560น่าจะมาถึงบัวใหญ่ประมาณ6 โมง 6:20ก็คือต้องออกบัวใหญ่ไม่เกิน 6 โมงครึ่งนะครับ ถึงจะมาถ่ายได้ เพราะว่ามันจะไม่ มันจะ มันถึง มันจะได้ไม่มืดนะ53มา โอ้โห มาค่ำแล้ว นี่ โอ้โห35โอ้ แสงสวยมาก บรรยากาศตอนเย็นนะครับ มาแล้ว53นะครับ เดี๋ยว54ก็ใช้พอรอชุดเดิมแต่เสียดายไม่ได้มาถ่ายนะครับ ไม่งั้นได้3ชาอีก ไปแล้ว ตอนนี้ครับ 6:52นะครับขบวน560นะครับมาก่อนเวลา120 นาทีนะครับ โอ้โหออกบัวใหญ่ 6:30นะครับ มาถึงก็ค่ำเหมือนเดิมยุงเยอะมากเลย นะครับ ยุงเยอะมาก ต้องเดินนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้นะ มาถึงก็ค่ำเหมือนเดิมนะครับ 6:50นี่คือเกือบมืดแล้วนะครับ1 ทุ่มคือมืดสนิทนะครับ ยืนนิ่งไม่ได้นะ โอ้ CR นะครับ560 560 5107โอ้มืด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 ต้องอย่างงี้ ยุงเยอะยุงเยอะ โอ้มีไฟด้วย ไฟ USB เอ้ามีไฟรถส่องให้ด้วยเอ้า โอ้โห เมื่อกี้ผมได้ถ่ายภาพแล้วเปล่าไม่น่าได้ถ่ายนะ ไปแล้วครับ560